มีแตกหักให้เห็นแน่นอนนะครับอเล็กซานเดอร์ อิซัคยืนยันไม่เล่นให้นิวคาสเซิลอีก ขอซบลิเวอร์พูลทันที ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดัง รายงานว่าอเล็กซานเดอร์ อิซัคกองหน้าทีมชาติสวีเดนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแสดงจุดยืนชัดเจนว่าไม่ลงสนามให้สาลิกาดงอีกต่อไป พร้อมยืนยันต้องการย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลโดยเร็วที่สุด ด้านเก๊กโฮปจากเดลิเมลนะครับเสริมว่าการตัดสินใจนี้มาจากคำแนะนำของเอเย่นวลาโดเลมิสที่กังวลว่านักเตะจะกลับไปซ้อมตามปกติ จะถูกตีความว่าเป็นการยอมอ่อนข้อ และอาจทำให้นิวคาสเซิลนะครับชะลอการหากองหน้าตัวแทน ขณะเดียวกันนะครับสโมสรเตรียมดำเนินมาตรการลงโทษ หากอิซัคยังคงปฏิเสธการลงสนามในสุดสัปดาห์นี้ โดยมีโทษปรับเป็นจำนวนราว หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ สถานการณ์นี้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะกับสโมสรเข้าสู่จุดแตกหัก และเพิ่มแรงกดดันให้นิวคาสเซิลต้องเร่งหาข้อสรุปเรื่องการย้ายทีมให้เร็ววันนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าชอบข่าวสารฟุตบอลแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ